แล้วสุดท้ายท้ายสุด อีกประมาณ ไม่เกิน 50 เมตร ก็จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว ก็อนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านที่ได้ร่วมสร้างบุญในครั้งนี้ ที่ทำให้ถนนได้เสร็จสมบูรณ์แบบ บุญทั้งหลายที่เกิด ก็ขอให้ทุกท่านจงมีความสุข เดินทางไปที่ไหนก็ขอให้ปลอดภัย แคล้วคลาดจากภยันอันตรายทั้งหลาย อยู่ร่มเย็นเป็นสุขทั้งครอบครัว คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังความมุ่งมั่นปรารถนา มีพระรัตนตรัยคุ้มครองปกปักรักษาให้ทุกท่านมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ในตำแหน่งหน้าที่ก็ให้สูงขึ้นไป สุขภาพให้แข็งแรง ตลอดปีและตลอดไป เป็นที่รักแก่เทพเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สัพพะธัมมานุภาเวนะ สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต สาธุ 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 อนุโมทามิ